16 ตารางเมตรที่เรียกว่าห้องนอนเล็กนี่ถือว่า ไม่เล็กนะน้องขวัญ อันนี้เป็นไปตามแบบตามข้อตกลงเลยใช่ไหมคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพบกับรายการเสือสาวพาทัวร์EP 3 นะคะ
พี่สาว
เดี๋ยววันนี้พบกับพี่บูแล้วก็
น้องขวัญค่ะ
ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะพามาชมบ้านสั่งสร้าง ตรงปกนะคะ บ้านคุณจานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะน้องขวัญจะเป็นคนพาเราดูว่าพาเราชมบ้านว่าบ้านสั่งสร้างแล้วก็ตรงปกเนี่ยเป็นยังไงวัสดุยังไง เดี๋ยวน้องขวัญจะพาชมบ้านนะคะ นี่นะคะเราก็ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่หน้าบ้านของคุณจาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าบ้านสั่งสร้างหลังนี้นะคะ จะเป็นไปตาม สเปคไหมจะตรงปกไหมวัสดุเป็นยังไงพื้นที่แล้วก็ จำนวนห้องนอนเป็นยังไง เดี๋ยวน้องขวัญนะคะ จะแนะนำบ้านให้เราชมอีกทีนึงว่า เป็นไปตามที่ลูกค้าต้องการหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
น้องขวัญคะบ้านหลังนี้มีกี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำคะ
บ้านหลังนี้มี 3 ห้องนอน 1 ห้องครัว 2 ห้องน้ำ และ 1 ห้องโถงค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในส่วนของห้องโถงของตัวบ้านนะคะ น้องขวัญคะพี่ปูสังเกตเห็นว่า ความพิเศษของบ้านหลังนี้นะคะ ทั้งห้องโถงแล้วก็ พื้นที่อื่นๆภายในตัวบ้านดูเหมือนจะกว้างมากเลยนะคะน้องขวัญ
ใช่ค่ะ หลังนี้นะคะ ตัวห้องโถงจะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะ จะเป็น ห้องโถงที่กว้าง สามารถใช้งานได้เยอะค่ะ ค่ะ แล้วเราก็เข้ามาในส่วนของห้องนอนแล้วนะคะ ตัวนี้จะเป็นห้องนอนใหญ่นะคะ ห้องนอนตัวนี้จะเป็นห้องนอนมีห้องน้ำในตัวนะ และตัววัสดุนะคะ ก็จะเป็นตัวตรงตามแบบที่คุยกับลูกค้าไว้ทุกอย่างค่ะ
น้องขวัญคะ ห้องนอนนี้กว้างมาก
ใช่ค่ะ
Amazing กว้างมากเลย
<laughs> ใช่ค่ะ ห้องนอนนี่จะกว้างโถงทั้งมีทั้งห้องน้ำในตัวค่ะ เป็นห้องส่วนตัวค่ะ
คือคุณผู้ชมคะจะเห็นได้ว่าห้องโถงใหญ่มันไม่ได้กินในส่วนของห้องนอนหรือว่าห้องครัวไปได้เลยค่ะ ทุกๆห้องนะคะจะสังเกตเห็นได้ว่ามันกว้างมากจริงๆค่ะ เดี๋ยวให้น้องขวัญพาไปชมห้องถัดไปเลยนะคะว่ามันกว้างอย่างที่เรา โฆษณาไว้ไหม
ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องต่อไปกันได้เลยค่ะ
นี่ก็จะเป็นห้องนอนที่2ของตัวบ้านนะคะ เรียกว่าห้องนอนเล็ก แต่ว่าพี่บูดูแล้วสังเกตเห็นว่ามันไม่ได้ดูเล็กเลยนะคะ น้องขวัญห้องนอนห้องนี้ค่ะ มีขนาดพื้นที่เท่าไหร่คะ
ห้องนอนห้องนี้นะคะ ขนาดพื้นที่อยู่ที่4 คูณ 4 เมตรค่ะ ประมาณ 16 ตารางเมตรค่ะ
ขนาด 16 ตารางเมตรเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โหนี่เรียกว่าห้องนอนเล็กแล้วนะคะคุณผู้ชม 16 ตารางเมตรที่เรียกว่าห้องนอนเล็กนี่ถือว่า ไม่เล็กนะน้องขวัญ อันนี้เป็นไปตามแบบตามข้อตกลงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นไปตามแบบตามข้อตกลง ที่คุยกันกับลูกค้าเลยค่ะ
แสดงว่าตรงสเปค
ใช่ค่ะ
อ๋อค่ะ แล้ววัสดุต่างๆนี้ก็คือลูกค้าก็เป็นคนเลือกเองเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าเป็นคนเลือกเอง
น้องขวัญคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ตกแต่งบ้านคือลูกค้าสามารถเลือกเองได้แล้วก็ต้องอยู่ใน ข้อตกลงของทางบริษัทไหมคะ เพราะว่าพี่บูสังเกตเห็นว่าประตูค่ะ มันจะไม่เหมือนกันนะคะ บางห้องจะเป็นไม้แต่อย่างประตูห้องนี้จะเป็นกระจก
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตามแบบตามข้อตกลงตามราคาที่ลูกค้าได้คุยกับทางบริษัทค่ะว่าแจ้งว่าห้องนี้ต้องการเป็น ประตูอลูมิเนียมกระจกค่ะแล้วเราเข้าไปชมข้างในกันค่ะ
เหลือห้องไหนทีเนี้ยห้องครัวเหรอใช่ไหม
ใช่ค่ะเหลือห้องครัวอีกห้องหนึ่งค่ะ
โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันเนาะคุณผู้ชมว่าห้องครัวจะกว้างขวางมากแค่ไหนนะคะ คุณผู้ชมคะที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนของห้องครัวนะคะ ซึ่ง ห้องครัวสามารถที่จะต่อเติมไปด้านหลังได้อีกนะคะ แต่ว่าลูกค้า ในแบบอะค่ะ ก็จะเป็นไปตามนี้ใช่ไหมคะน้องขวัญ
ใช่ค่ะ ในแบบห้องครัวก็จะเป็นตามนี้มีเคาน์เตอร์ครัว มีซิงค์มีตู้ซิงค์ทั้งเป็นตู้แก๊สและตู้บานซิงค์ค่ะ
อันนี้ดีไซน์ตามความชอบของลูกค้าไหมคะน้องขวัญ
ใช่ค่ะ ดีไซน์ตามความชอบของลูกค้า ลูกค้าก็เป็นเลือกเองทั้งหมดทั้งตัวบานซิงค์ทั้งตัวซิงค์ล้างจานค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายนะคะของรายการเสือสาวพาทัวร์ EP 3 แล้วนะคะ
พาทัวร์ค่ะ
ภายใต้คอนเซ็ปต์บ้านสั่งสร้าง บ้านหลังนี้นะคะมีพื้นที่ดินนะคะ 80 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้านประมาณ 150 ตารางเมตร งบประมาณการก่อสร้างทั้งบ้านแล้วก็ที่ดินนะคะ รวมมูลค่าประมาณ 2.5 ล้านบาทนะคะ น้องขวัญคะ พื้นที่ใช้สอยเนี่ย เหลือที่จะปลูกผักทำอะไรได้อีกเยอะแยะมากมาย
ใช่ค่ะแล้วที่ปลูกผักที่จอดรถโรงรถพื้นที่ใช้สอยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
สำหรับครัวนะคะ เราก็สามารถต่อเติมด้านหลังด้านข้างก็ได้นะคะ คุณผู้ชมแบบนี้นะคะ หาไม่ได้ที่ไหนแล้วนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจที่จะยื่นกู้ซื้อกู้สร้าง หรือกู้ซื้อเป็นหลังเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถที่จะปรึกษาทางเราได้ฟรีนะคะ ปรึกษาเบื้องต้นได้ฟรี ติดตามได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากติดตามพวกเราสองคนได้ใน EP ต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ